สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้อาหารเย็นที่แม่จะทำให้อั่งเปานะคะ อ่าก็จะเป็นไส้กรอกนะคะ ส่วนเด็กๆเนี่ยแม่จะวันนี้นี่แม่ได้รับอาหารจากคุณพี่สมทรงนะคะ เดี๋ยวแม่จะแกะทูน่าเขาบอกว่าเป็นทูน่า topping chicken and jelly นะคะ ก็คือน่าจะเป็นทูน่ากับไก่ในในเยลลี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะลองอให้เด็กๆกินดูนะคะ คนแรกเลยก็คงไม่พ้นข้าวหอม นะคะ ข้าวหอมกินนี่ก่อนลูก โอ้ น่ากินลูก น่ากินค่ะ เป็นทูน่าแดงนะคะ เนี่ยค่ะ น่ากิน น่ากิน อ่ะ ข้าวหอมกินก่อนลูก เดี๋ยวแม่ได้เอาไปให้พี่ๆเขากินต่อ อ่ะกินนะลูก ข้าวหอมทำไมอะลูก อ่ะข้าวหอมมา กินก่อนลูก เร็ว กินซะลูก พี่อั่งเปานะคะ แม่ก็คงทำไส้กรอกหั่นให้พี่อั่งเปา ไม่ต้องมามองไส้กรอกเลยข้าวหอมกินไปลูก ทำไมอะลูก ข้าวหอมสงสัยไม่ชอบ เดี๋ยวแม่จะเอาอันเก่าให้ข้าวหอมกินก็แล้วกันค่ะ อ่ะข้าวหอมกินตัวนี้ กินตัวนี้ลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้ตัวนี้ให้กินอ่ะ ใส่ข้าวหอมไม่ชอบ เอาลูกอ่ะ หนู เจ้าเก่านะ อันนี้คือเจ้าเก่า ข้าวหอมมาเรื่องเยอะเดี๋ยวนี้ กินขนมด้วยไง รับเงิน รับเงิน มาหาแม่เลยรับเงิน รับเงิน รับเงินไปกินข้าวมานะคะ กินข้าวตรงบันไดแม่ให้ข้าวรอยัลคานิน ไปกินข้าวมา รับเงินนานๆทีถึงจะกินอาหารเปียกทีนึงอะค่ะ เดินไปแล้วก็เลียปากมอบแมบมอบแมบอยู่ตรงนั้นอะ รับเงิน ข้าวหอมขา คุณแม่ขอร้องค่ะลูก อ่ะกินนิดนึงค่ะ กินไหมคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้หอมค่ะ ดูเอาเถอะค่ะลูก กินอันนู้น กินอันนี้ กินอันนั้น แต่ละคนเนาะ กินอันนู้น กินอันนี้ กินอันนั้น แม่ไม่เห็นต้องเลือกเลย กินหมด อะไรเข้าปากได้อยู่รอดได้ก็กินหมด ลูกไม่ได้เลย เมื่อวานพี่อั่งเปากินข้าวนิดเดียวนะคะ ท้องเสียแล้วก็เพลียกินข้าวนิดเดียว ถ้าไม่กินนี่คือแม่คงต้องวิ่งไปให้น้ำเกลือ แต่ก็กินกินนิดเดียวจริงๆ วันนี้จะลองดูว่าจะกินหรือเปล่า เพราะว่าเอาแต่นอนไม่สนใจเลย ข้าวหอมหนูจะมากินแบบนี้ไม่ได้ค่ะลูก ดูเอาเถอะค่ะ มานั่งกินไส้กรอกของคนอื่น เนี่ยกินเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม เนี่ย เอฟ ซี ดู มากินไส้กรอกของคนอื่น แม่ต้องบอกนะ แม่ไม่ได้ตามใจข้าวหอมนะคะ แต่เจ้าข้าวหอมเนี่ยเขาพูดไม่รู้เรื่องจริงๆ แม่ฝึกแมวมาเป็น โอ้โห ไม่รู้กี่ตัวละ แต่ข้าวหอมเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ รู้แต่เวลาเรียกชื่อหรือว่าให้ความรักอะไรซ้ำๆเนี่ยจะรู้ แต่เรื่องดุเรื่องอะไรเนี่ย เขา เขา หรือว่าเขารู้แล้วเขาแกล้งแม่ก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่แม่ก็ไม่ทำเขาอะ แม่ไม่ดุเขา แม่สงสาร แม่กลัวเขาน้อยใจแล้วเขาก็ไม่ค่อยเหมือนคนอื่นไง พูดกันง่ายๆว่าไม่ ไม่เต็มเนาะ แม่ก็ไม่กล้า ไปดุเขาสงสารเขา แม่พูดตรงๆเลยนะคะ แม่แม่ไม่กล้าดุลูก คนอื่นนะแม่ก็ดุนะแม่ก็ตีนะ ตีอะแม่ไม่ตีหรอกคือคือดุเฉยๆที่พูดไปก็พูดมันพูดร่วมรวมๆกันไปอะเนาะตีมันก็มีบ้างอะนะคะแต่คำตีของแม่นี่คือ มันเบามากอะมันมันไม่ใช่ตีอะสิมันเบามาก ข้าวหอมอันนึงเต็มๆเลยนะเนี่ยเนี่ย จะกินแต่ของพี่อะค่ะ ของพี่หมาเนี่ย รับทอง รับทองมากินนี้มาลูกมาไปเลยไปกินข้าว เนี่ยรับทองเลือกเอาก่อนแม่ให้รับทองเลือกว่ารับรับทองจะกินอะไร รับทองเลือกก่อนค่ะลูก เร็วเข้าเลือกก่อนนะคะแม่จะได้ไปให้คนอื่น เลือกเลยค่ะ อ๋อกินทูน่าแดงอ่ะเลือกเลยค่ะ อ่างไลท์ก็เหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นขนมอันนี้เหมือนเดิมที่ต้องหั่นให้อ่างไลท์ด้วย เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะของอ่างไลท์ รับทองไม่กิน เดี๋ยวต้องให้ข้างนอกดูว่าข้างนอกจะถูกปากไหม เด็กๆพอเปลี่ยนอาหารทีก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไม่ต้องตื่นเต้นเนาะ กินได้ เขามากินลูกเป่าเต็มไม่ต้องย่องขนาดนั้นไม่มีใครเขาทำร้ายเป่าเต็มหรอก เขาไม่ถูกกับรับทองนะคะ เขาไม่ถูกกับรับทอง เขาก็อย่างเงี้ยกับรับทองเนี่ย แวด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 กับรับทองอะค่ะ หนูจะไม่แอบกินของพี่ไม่ได้นะคะ รู้ไหมคะ อ่างไลอยู่ข้างหน้าแม่นะคะยังไม่กล้าเข้ามาห้ามมานะพี่อ่างไล มาแม่ตีนะ อ่างไล ไม่ได้ค่ะหนูยังแอบกินไม่ได้ค่ะแม่ไม่อนุญาตลูกไปเอาจานอ่างไลมานะคะอ่างไลจะมาแอบกินข้าวพี่แล้ว ไม่ได้นะคะ ไม่อนุญาตนะคะ เดี๋ยวสต็อปก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะหลายนาที ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะอ่างไลมากินค่ะเดินเข้ามาใกล้ๆค่ะแม่ไม่ว่า พี่อ่างเปา อ่างเปาไม่รู้จะมากินหรือเปล่าอ่ะ พี่อ่างเปามากินข้าวเร็ว เนี่ยค่ะอยู่ตรงนั้นน่ะ เร็ว เห็นไหมคะเริ่มเบื่อข้าวแล้ว แม่ก็คงต้องวางไว้นะคะเผื่อจะได้เดินมากิน เดี๋ยวสองอันนี้ แม่จะไปให้แมวข้างนอกกิน พี่อังเปาครับ มาเร็วลูกมาหาแม่มา เร็ว มาเร็วอร่อยอร่อยเนี่ยไส้กรอกของหนูเร็ว เร็วมาเร็วลูกมา มาชิมนิดนึงครับ มาชิมก่อนชิมก่อน ถ้าไม่อร่อยแล้วเดี๋ยวไม่กินแม่ไม่ว่า ชิมก่อนนะครับ โอ้ยอร่อยไหมครับ เออเดี๋ยวแม่ใส่ไก่หย่องให้ก็ได้มาเร็วมาเร็ว ชิมอีกนิดนึงครับลูก อ่ามันหล่นลงไปนะครับ โอ้อะเพียงบอกเอาหน่อยนะครับ โอ้ไส้กรอกอร่อยมากครับลูกมา มาเร็วครับมา แม่ใส่ขนมน้องไปหน่อยนึงก็ด้วยมา อ่ามาชิมสิ แม่ใส่ไก่ให้เขานิดนึงไก่หยอง แม่ใส่ไก่หยองก่อนนะคะ อ่ะใส่ไก่หยองแล้วค่ะ มาพี่เปามาเร็ว นี่หอมมากเลยเห็นไหมครับ ต้องวางไว้ค่ะ เดี๋ยวก็มากินเอง มาละมาละ ไม่ได้ครับ อันนี้ของน้องเดี๋ยวแม่จะไปให้น้องข้างนอกครับ สรุปกินแล้วค่ะ โอเค จะได้ชื่นใจ แล้วทำไมหูเป็นอย่างนั้นล่ะลูก กินนิดนึงก็ยังดีลูก เพราะว่ายามันอันตรายหนูต้องกินข้าวลูก สรุปว่ากินนะคะ ใส่ไก่หยองไป กินเยอะกินน้อยไม่รู้วันนี้เดี๋ยวแม่จะรายงานให้ฟังนะคะ ว่ากินเยอะกินน้อย แต่ว่าแม่คงจะต้องจบคลิปตรงนี้เพราะเกรงใจ เอฟ ซี มันหลายนาทีนะคะ กราบขอบพระคุณที่เอ่อคอยติดตามกันนะคะ คอยดูกัน คอยเอ็นดูกันแบบนี้นะคะ แม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณและขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆเลย ขอบคุณจากหัวใจค่ะ ในยามวิกฤตเช่นนี้ทุกคนก็ยังคอยติดตามแม่อยู่ ทุกคนก็ยังคอยให้กำลังใจแม่อยู่ นะคะ แม่ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ แม่ขอจบคลิปสั้นๆที่คลิปนี้นะคะ เด็กๆกินข้าว อังเปากินข้าวได้ ถึงจะกินได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แม่ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าอังเปาต้องกินยานะคะ เพราะว่ายาตัวนี้จะไปทำร้ายระบบในร่างกายทั้งตับไตเองก็ดีนะคะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองอังเปาเริ่มโตแล้วนะคะ แม่ขอจบคลิปที่ตรงนี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญในทุกๆด้านนะคะ อ๋อ มีเงินไหลทองกองไหลมาทุกๆท่านเนาะ พรใดที่ประเสริฐก็ขอจงเกิดแด่ทุกท่านเช่นกัน ขอให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะ เข้มแข็งเข้าไว้ แม่บอกทั้งตัวเองแล้วก็บอกทั้ง เอฟ ซี ด้วย กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ลองดูนะครับผมไม่ได้ใส่ใจนะ